เนาะ นี่โจบ่างสิพาย่าง ตอนนี้กะเฮามาแล้วกะเพิ่นกำลังสิได้กะเกียมบ่อนที่จะได้วางศิลาฤกษ์นะเนาะ อันนั้นก็จะเป็นบ่อนนี้ บ่อนจูดเพิ่นเลยเนาะ จูดยาท่านคำมาเลยบ่อนนี้นะ อันนี้ก็เพิ่นจะได้ติดป้ายเสื้อแล้วก็ประดับประดาผ้าเนาะ บ่อนนี้
อย่าไปป้งเต้งจัง เอาออกอีกเก่าหั่น ป้งลงลุ่มนี่ เอาลงตัวนั้นกะ โตไผบอกให้ป้งเต้ง
จักเมตรบ่ไอ้วาวอันเนี้ย 2 คูณ 2 อัน แล้วก็สิให้เบิ่งภาพบรรยากาศอีกเทื่อหนึ่ง เจ้าก็ซอยเวะเพิ่นเด้อ จำมันจำนี้ซอยเพิ่นแหละ นี่เนาะ อันนี้ก็ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ ลงมาเฮ็ดซอย อันนี้ก็จะเป็นพ่อเฒ่าวางนะกะ อันนี้พ่อเฒ่าวางนะ ทางหน้า กะ อันนี้ท่านหมอนนท์เนาะ เสื้อแดงพ่อเฒ่ากิ่งนี่ อันนี้จันทอมเนาะ นี่คนที่ถือหมวกนี่เนาะ พ่อใหญ่เป้มอันนี้ พ่อใหญ่ศิลวัฒน์
ย่อออก ย่อออก
โอ้ เป็นเนาะ พ่อใหญ่เป้มนี่
บ่แม่น ทางแม่นมันหัก เจ้าบ่ย่อออกมันสิได้
มันถือกันอยู่แต่ว่าเนาะ เอาเลย
บ่แล้ว ตัวนี้ขามันมีแหละ ถอดออก
เรื่องมันสั้นยาวบ่ เป็นมือกันได้สั้น
มีเหล็กอันนี้นั่น เอา ก็ถอดออกตัวหนึ่ง ตัวนั้นมันบ่มีเหล็ก
นี่ ตัวนี้มีตีนแล้ว
ถอดออก
มันมีสองอันแล้วมันยัง
เอาตัวนั้นมาใส่ มันยาวลื่นกันอีหลีนะ ยาวลื่นกันอีหลีนะ โอ้ บ่แม่นเป็นตีนได้ เป็นน้ำตัวนี้ยาว
ตอนนี้กำลังกะเกมอยู่เนาะ
ตัวสั้นนี่ ตัวนี้สั้น
กำลังหากะเกม
เอาตัวยาวใส่
ตัวแม่เอาขึ้น
ทวาง ทวางก็มาเบิ่งเวะเนาะพ่อเฒ่า มาแต่เช้านี่แม่นบ่
เอ้ย แต่เช้า
<laughs> มาแต่เช้าพุ้นได้ พอไม่ออก
สามมื้อสี่มื้อ
จนแล้วพุ้นแหล้วเนาะ <laughs> มีแต่สร้างหมดเลยเนาะไอ้วาว ว่ามีแต่สร้างหมดแล้วอะ สร้างเก่าหมดแล้ว จังได้อยู่เนาะ
สร้างขี้ปูน
สร้างขี้ปูน
เอาเบี้ยก็ทุบหั่น ก็สิเบี้ย ทุบโลด ทุบโลด เอาออกตัวนั้นน่ะ
เพิ่นกำลังสิเอาขึ้นเนาะ พ่อแม่ออก
ใส่แต่ลักๆ ซะก่อน
<laughs> <laughs> วิสาเพิ่นวิสามันเนาะ
ให้แล้วหั่น
ตัวนี้มันมีแล้วนี่
พาก่อนเด้อเฮ้ย ธรรมดาก็ซบทะลานได้
<laughs> แล้วผู้เฒ่าเฮ็ดอีกคักแล้วของไม่ออก
ว่าวิชาการไปวิชาการ
เขาบอกว่า
มันต่างกันแน่เนาะ
บ่เฮาบ่เว้าไหน
เห็นอยู่
จับนี่ขึ้นนั่งคือตะเวนั่น
อันนี้เป็นการ
โอ้ย ตายแนวใดนี่
แม่นแนวตายเนาะ
ซบเซยแห้งแล้วโลดเนาะตัวนี้เนาะ
ขึ้นไปนั่งดีๆ ดีกว่า
ถึงไหนมันโง่โชว์เลย
เด้อ
จะง่ายไปได้นี่
ผู้ใดมันดี
อันนี้
มีมือกัน
อันนี้
โอ้ เพิ่นแฮงเฮ็ดไวเนาะ แล้ววิชาการเฮ็ด
ถึงบ่
ถึงหวา
เอาตัวนี้ขึ้นไปเกาะก่อน ใช่นะ อยู่ลุ่มหั่น เอาออก
หัวมันพุอยู่ลุ่มพุ
อันนี้มันกะเกมเนาะ มื้อวันที่ 17 นี่ก็ได้ 17 กับ 18 มื้ออื่น 19 ยังอีก 3 มื้อ
โอ้ย
ยังมีโดนเนาะ พ่อแม่ออก กะเกมบ่อนนี้ก็จะเป็นทางปิ่นหน้าไปพู้นเลย ทางทิศเหนือ กำลังก่อบ่อนวาง บ่อนสิวางศิลาฤกษ์หั้นแหละ
บ่ได้ถึงนั่น
สิประมาณนี้
หามใหญ่เอาบ่ได้บ่ บ่ได้ แต่ว่าเฮาไต่กลับไปกลับมามัดโลดเอาแป้นมัน
เพิ่นกำลังติดป้ายเนาะ พ่อแม่ออก ตอนนั้นก็กำลัง นั่นก็อยู่ตัดไม้สิเฮ็ดอันนี้เนาะ นี่แหละ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อลุงแม่ป้า อันนี้เนาะ
จะไปในอื่นไหน จะบ่เอาเลย
หัวใจซ้าย
<laughs>
หน้าดอก พัก นางเอ้ย อ้ายมีเลยดอก ต้องสีตา เมียบ้านน้องชาย คำเอ้ย อ้ายมีเลย หัวใจซ้าย โตได้มา ไปนั่งมองละเด้อ
โอ้ คันมานี่แม่
เดี๋ยวนี้เรียก
แม่นครูบา
แม่นบ่
สิทธิ์
แม่น
แม่นบ่
แม่น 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 ไป
แม่ครูบาสิทธิ์ ฮู้นี่หายแล้ว ลูกมาคือมีบอกแม่นะ บอกแม่คือเกมเข้าไม่โหเลย เอาเข้าเหอลูกกินนะ ลูกอยู่ไกลนะ นี่นะผู้ไทยทางนี้เว้า
แขนนี่ขนาด
ไป
กินข้าวแล้วบ่เฮ้ย
เจริญพรออกตนญาติโยมเมิดทุกคนทุกท่าน โยมพ่อโยมแม่ป้าลุงทุกคนเนาะ มื้อนี้กะโจบ่างมาที่บ้านดงขวาง มาที่บ้านดงขวางเนาะ ทางแว่เฮาเซโนแหละ ทางแว่เฮาบ้านเด้อ เฮามาเรื่อยๆ พี้แหละเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งภาพบรรยากาศ ตอนนี้มาวัด นี่แม่นวัดเพิ่นเนาะนี่ ศาลานี่ จะมีต้นไผ่ต้นนี้เนาะ ยาอุ่นเพิ่นอยู่นี่กัน อันนี้ก็จะเป็นบ้านดงขวาง พ่อแม่ออก ต้นไม้ต้นตอ บ้านดงขวาง นี่เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสิม อนุญาตเด้อ ตอนนี้โจบ่างก็สิได้กลับเมือแล้วเนาะ เพราะว่ามาฮับเพิ่นซื่อๆ พ่อแม่ออก มาฮับเพิ่นเมือซอยงานอยู่ที่วัดบ้านตาแลเมือแหละ วันที่ 19 วันที่ 20 นี่แหละ ก็เลยว่าประดับประดาผ้าเป็นเพิ่นนี่แหละ ก็เลยมาฮับเพิ่นเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งป้ายวัดนำพ่อแม่ออก ก็สิมีหลายคลิปต่อกันเนาะพ่อแม่ออก มีจักคลิปอันพ่อออกอยู่ทางบ้านตาแลเพิ่นนั่น เพิ่นกะเกียมติดป้ายติดเพิ่นแหละ แล้วก็กะเกียมเพิ่นหลายๆ อย่างเนี่ย โลมกันเด้อคลิปนี้ก็ได้ ว่าอันนี้ก็ฮักก็เคยเฮามาเทื่อแรกเนาะ วัดศรีสว่างมงคล บ้านดงขวาง เมืองอุทุมพร หาก็เคยเฮามา โอ้ เป็นบุญโจบ่างหลาย บ้านเฮือนเพิ่นพ่อแม่ออก เนาะ เยอะเนาะ ทางเฮาวัดนี่ มีแต่หลังงามๆ แต่ว่าบ้านเฮือนเพิ่นน่าจะเป็นแบบโคกอันนี้เนาะ บ้านดงขวางพ่อแม่ออก ดงขวางอันเมืองอุทุมพร ນີ້ກຳລັງຊິໄດ້ອອກເມືອເນາະ. ດຽວໄປພໍ້ກັນຢູ່ການເດີນທາງ ຊິແວ່ໃສກໍຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງ. <laughs> ເປັນບຸນເປັນກຸສົນຈະມາເນາະ ທີ່ໄດ້ມາເຫັນພໍ່ແມ່ອອກ ວັດທາດພະນົມນ້ອຍນີ້ເນາະ. ຈະບາງຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງ ພໍ່ລຸງແມ່ປ້າ. ນີ້ <laughs> ອິຍັງ ສັບພັງ ສັບພະທາທານິ ສຸປະຕິດຖິຕັງ ສາລີລິກະທາຕຸ ມະຫາໂພທິງ ພຸດທະຮູປັງ ສະກະລັງ ສັດທາ ກາຍະສາ ວາຈະສາ ມະນະສາ ເຈວະ ວັນທາມິ ເຕ ເນາະ. ນີ້ເຈົ້າບ່າງຊິພາຍ່າງເລາະອ້ອມໆເບິ່ງ ແລ້ວກະຈະໄດ້ເມືອເນາະ ພໍ່ແມ່ອອກ. ອັນນີ້ແມ່ນທາດພະນົມນ້ອຍ ນີ້ແຫຼະ. ດຽວເຈົ້າບ່າງກໍຊິພາຍ່າງເລາະເບິ່ງເນາະ. ຮູບຮອຍແມ່ນເພິ່ນກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະ. ທ້ອງຟ້າງາມແຮງເນາະ ພໍ່ລຸງແມ່ປ້າ. ເປັນເລື່ອງງາມບໍ່? ເປັນບຸນເປັນກຸສົນນະນີ້ ທີ່ໄດ້ພາມາເຫັນເນາະ ແວ່ແລ້ວກະພາມາເບິ່ງ ຄູບາອາຈານພາມາເນາະ. ນີ້ແຫຼະ ເຈົ້າບ່າງກໍຊິພາ ເພິ່ນຫາກະແລ້ວບຸນ ພໍ່ແມ່ອອກ ເພິ່ນຫາກະແລ້ວບຸນເນາະ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນວັດກະແມ່ເຍີ ວັດກະນ້ອຍໆເນາະ. ນີ້ແຫຼະ ກໍຊິພາຍ່າງເລາະເບິ່ງປະມານນີ້. ອັນນີ້ເພິ່ນຊິເອີ້ນວ່າແມ່ນເພິ່ນມີຮູ້ຈັກ. ນີ້ ປະມານນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ອອກ. ຊິປະມານນີ້ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ກັບແລ້ວເນາະ. ກໍເພິ່ນກໍມາຫຼາຍເນາະ ຄົນກໍໄດ້.
ແນ່ ມັນຈະຄື A72 ວະ ຄືວ່າຊາຊື້ແຕ່ມັນອອກມາ.
ເຈົ້າບ່າງກໍຊິໄດ້ກັບແລ້ວເນາະ. ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງພາບບັນຍາກາດຢູ່ຕາມທາງພໍ່ແມ່ອອກ.
ໄປກ່ອນ.
ໂດຍ ມາແລ້ວກໍຊິມາລຳຢູ່ນີ້. <laughs> ອັນນີ້ແມ່ນເພິ່ນໄດ້ເຮັດແລ້ວເດ້ ພໍ່ແມ່ອອກ. ພໍ່ອອກເພິ່ນກໍໄດ້ເຮັດ ຍາຄູເພິ່ນແຕ່ງເວກໃຫ້ເນາະ. ອັນນີ້ແດນຜູ້ໄທບ້ານຕາແຫຼວ ຊິມີນ້ອງໆເພິ່ນໄດ້ຟ້ອນເນາະ ທາງນີ້. ນີ້ ຊິພາເບິ່ງ. ອັນນີ້ແມ່ນແຕ່ບຸນອັນນັ້ນ ບຸນເພິ່ນເລີຍນະ ບຸນຜ້າປ່າ ຕັ້ງແຕ່ເຫິງພຸ້ນແຫຼະ.
ບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າ ກຳລັງຫ້າງຫາກະກຽມ ພໍ່ອອກແມ່ອອກ. ອັນນີ້ຈະເປັນປ້າຍແດນຜູ້ໄທຕາແລ້ວ ນີ້ ຊິປະມານນີ້ເນາະ ພໍ່ລຸງແມ່ປ້າ ໂຍມພໍ່ໂຍມແມ່ ທີ່ໄດ້ເຫັນໄດ້ຊົມ ປະມານນີ້. ກະຊິມີສຽງເຂົ້າມາແດ່ເນາະ ກະຂໍໂທດຂໍອະໄພ. ອັນນີ້ບ່ອນເພິ່ນເຮັດງານວາງສິລາເລີກຢູ່ບ່ອນທາງໃນນີ້ເນາະ. ຂ້າງນີ້ກໍຈະເປັນພະລາມພິທີ ຫຼືວ່າເປັນເຕັນ ເປັນອັນນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນກໍຈະໄດ້ປະດັບປະດາ ແລ້ວກໍຈະໄດ້ເບິ່ງອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. ດຽວເປັນແນວໃດຊິອັບເດດໃຫ້ເບິ່ງຕາມພາຍຫຼັງເດີ ພໍ່ອອກແມ່ອອກ. ອັນນີ້ແມ່ນວ່າໄດ້ອັນນັ້ນເນາະ ພໍ່ແມ່ອອກ ໄດ້ສີດສີເນາະ ສີເອົາມາແຕ່ວັດປ່າພຸ້ນແຫຼະ. ກໍເລີຍເອົາເຮົາມາຊ່ອຍງານກັນເນາະ ພໍ່ແມ່ອອກ ຊ່ອຍງານກັນ ມາໄດ້ສີດສີແລ້ວກໍເກັບເຮົາໄປໄວ້ເນາະ ຈັກໜ້ອຍເພິ່ນກໍອາດຈະໄດ້ເອົາອອກ. ທາງພຸ້ນເພິ່ນກຳລັງກະກຽມຢູ່ ຄືພາບທີ່ໄດ້ເຫັນກັນນັ້ນແຫຼະເນາະ ຊາວບ້ານກໍໄດ້ເບິ່ງ. ທາງນີ້ກໍຈະເປັນຜູ້ເຖົ້າເພິ່ນໄດ້ <coughs> ຫຍິບຂັນໝາກເບັງປະມານນີ້ ເບິ່ງຊິຍ່າງໄປເອົາໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ສາມະເນນຈອນ. <laughs> ອັນນີ້ເພິ່ນຜູ້ເຖົ້າຫຍິບຂັນໝາກເບັງ <laughs> ຜູ້ເຖົ້າທັງຜູ້ໜຸ່ມນີ້ໄດ້ຫຍິບຂັນໝາກເບັງກະ ຈະໄດ້ແຕ່ທາງຫຼັງເນາະ. ເອົາ ແນວປິ່ນໜ້າປິ່ນຫຼັງຢູ່ເດ້. ເອົາ ປິ່ນມາ ປິ່ນມາຊະ. <laughs> ຮອດແລ້ວ. ຜູ້ໃດເປັນໝູ່ຄູ່ກັນກໍຊິໄດ້ເຫັນກັນຢູ່ນີ້ແຫຼະ.
ເຮັດມື້ນີ້ແຫຼະ.
ເອີ
ໂອ້ຍ ໝູ່ຄູ່ຕ່າງປະເທດ.
ເອີ
ເດີ ເຮັດແນວນີ້ລະເດີ ຝຣັ່ງ ມັນຈະເງິນຫຼາຍ.
<laughs> ເອົາ ແນມມາເດີ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໄດ້ແລ້ວ. ເອີ ເຫັນ <laughs> ເຫັນໜ້າເຫັນຕາໝົດທຸກຄົນແຫຼະ. ເອີ <laughs> ແນມ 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 ແນມພີ້ເດີ້. ປິ່ນໜ້າມາພີ້ໄດ້ ມັນຈັ່ງເຫັນ. ອັນນີ້ຜູ້ເຖົ້າຫຍິບຂັນໝາກເບັງ. <laughs> ມີເອີ້ນຜູ້ເຖົ້າແລ້ວເນາະ ເອີ້ນຜູ້ໜຸ່ມເອົາ. <laughs> ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ຮະ ເຫັນໄໝ <laughs> ມີໃຫ້ຫຼືວ່າ ເພິ່ນກໍໄດ້ຫຍິບຂັນໝາກເບັງເນາະ ແມ່ອອກບ້ານຕາແລ້ວແຫຼະ. ເຫັນແມ່ເຖົ້າເພັດນີ້ກໍເຫັນໝົດທຸກຄົນເນາະ. ແລ້ວກໍຊິຍ່າງຂຶ້ນໄປທາງສາລາຫໍແຈກນີ້ ທາງພຸ້ນເພິ່ນກໍໄດ້ກະກຽມນະ ມອງແມ່ອອກ. ນີ້ເຈົ້າບ່າງຊິພາຂຶ້ນເບິ່ງຢູ່ທາງເທິງເນາະ ສາມະເນນເພິ່ນກຳລັງອັນນັ້ນຢູ່ທາງເທິງພີ້ເນາະ. ດຽວຊິພາຍ່າງຂຶ້ນມາເບິ່ງ ເພິ່ນກໍໄດ້ຈັດປູສະຖານທີ່ແມ່ນເພິ່ນນີ້ແຫຼະ. ເຊີນໂຈຈອນ ກຳລັງກະກຽມສະຖານທີ່ ໂຈນ້ອຍທາງພີ້ ສາມະເນນຄຸນໄສ ສາມະເນນຂອມ ສາມະເນນແລ້ງ ເຮົາມາຊ່ອຍເວເນາະ ພໍ່ແມ່ອອກ. ນີ້ແຫຼະ ເນນນ້ອຍເຮົາກໍເຮົາມາຊ່ອຍເວຢູ່ວັດເມີເນາະ ຊ່ອຍໆກັນເນາະ ຊິປະມານນີ້ ພໍ່ແມ່ອອກ. ນີ້ແຫຼະ ອັນນີ້ຈະເປັນສາລາ ພໍ່ແມ່ອອກ ອັນນີ້ຈະເປັນສາລານີ້ຮະ ສາລາວັດເມີຕາແລ້ວ ນີ້ເນາະ ກໍຊິເຍີແມ່ນບໍ່ ພໍ່ແມ່ອອກ ເຍີເນາະ. ຊິປະມານນີ້ ດຽວເຈົ້າບ່າງກໍຊິໃຫ້ເບິ່ງພາບບັນຍາກາດເນາະ ຕອນຕໍ່ໄປວ່າຊິເຮັດແນວໃດນີ້.
ມີເຮັດແລ້ວນະ.
ຕອນນີ້ຍາຄູຍັງກຳລັງປະດັບປະດາຜ້າຢູ່ທາງໜ້າບ່ອນປະລຳພິທີ. ຕອນນີ້ກະແດດໆເລີຍ 12 ໂມງ 20 ນາທີ. ແມ່ຕຸນມາຈາກວັດເຍີ.
ຮະ
72
72 ຕົວລົດຕົວນີ້
ເທົ່າໃດວະ?
ໄຫວຢູ່ບໍ່?
ກໍຄັກຢູ່.
5 ຫຼື 5 ລ້ານ 2 5 ລ້ານ 2. ຊ້ຳກັນຢູ່ສະຫວັນ.
ຂອງເຈົ້ານີ້
ຢູ່ສະຫວັນເຫລອ?
ເຊໂນ. ຂອງເຈົ້ານະເທົ່າໃດ? ແມ່ນບໍ່?
ຂ້ອຍກໍອີກ 52. ອັນນີ້ເປັນຊື້ມາແຕ່ຫວຽດ ລາຄາມັນກໍຊິຍ່ອມເຍົາກວ່າຢູ່ສະຫວັນ.
ໂດຍ.
ເອົາໄອໂຟນຢູ່ບ້ານ ຄັນຊິຊື້ນະ.
ຍັງມີເงิນ.
ບໍ່
ເອົາຕົ້ນທຶນນ້ອຍ. ບໍ່ໄດ້ມີຄັກເລີຍ. ໂດຍ ໂດຍ. ອັນນີ້ຍາຄູທາງກຳລັງປະດັບປະດາຜ້າເນາະ. ດຽວເຈົ້າບ່າວກໍຊິຍ່າງໄປເຮີເບິ່ງບັນຍາກາດອ້ອມໆເນາະ ຕອນທີ່ເພິ່ນປະດັບແລ້ວນະ ພໍ່ແມ່ອອກ. ວ່າຈະຈອດ ຈັບດີໆເດ້ຮະ ຕັ້ງມັນໂງ່ຍນະຮະ ຕັ້ງມັນໂງ່ຍໄດ໋.
ໂງ່ມັນຕົກ.
ລົງ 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 ຕັ້ງຫັ້ນລົງ ຢ່າຕົກຕັ້ງນະ. ເອົາສາດມາ ຄອມ ດຶງສາດມາ. ເຫັນບໍ່ ພໍ່ແມ່ອອກ ທາງນັ້ນເພິ່ນຈະປະດັບແລ້ວແຫຼະເນາະ ທາງນັ້ນ ເພິ່ນຈະປະດັບມາທາງໜ້າເດ້ນີ້ ທາງໜ້າເນາະ. ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງນຳກັນ ວ່າຊິສວຍງາມຂະໜາດໃດເນາະ.
ໄລຟ໌ສົດປັດຈຸບັນ
ບໍ່ ໃສ່ວິດີໂອບໍ່?
ຊື່ຊ່ອງເພິ່ນນັ້ນເລີຍກໍ
ຄື <laughs> ໂດຍ ຊື່ຊ່ອງປັດຈຸບັນຊື່ໆນີ້. ໂອ້ ໃຈເຢັນ ໃຈເย็ນ.
ໃຊ້ເອຟເຟັກນີ້
<laughs>
ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຢາກແດດໃສ່ດອກ.
ນີ້ແຫຼະ ພໍ່ແມ່ອອກ ເພິ່ນກຳລັງປະດັບປະດາຢູ່ເນາະ ຕອນນີ້ ເຈົ້າບ້ານກໍຖ່າຍຮູບໄວ້ເນາະ ເພື່ອວ່າເຮີພໍ່ອອກແມ່ອອກໄດ້ເຫັນນຳກັນເນາະ ທີ່ຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດ ຫຼືວ່າຢູ່ບ້ານອື່ນບ້ານໄກເນາະ ບາງທີຈະເຫັນນະ. ອັນນີ້ຈະເປັນວັດເມີເດ້ ພໍ່ແມ່ອອກ ວັດຕາແລ້ວເມີ ເພິ່ນກໍປະດັບປະດາໄປແລ້ວນີ້ເດ້. ສວຍງາມບໍ່ພໍ່ແມ່ອອກ? ສວຍງາມຫຼາຍບໍ່? ເນີ້ຍເນາະ ຄຳຄິດຄຳເຫັນເນາະ ພໍ່ລຸງແມ່ປ້າ. ທາງນັ້ນຈະເປັນປ້າຍເພິ່ນ ດຽວຊິຍ່າງພາໄປເບິ່ງເນາະ. ນີ້ ນີ້ແຫຼະ ຊິປະມານນີ້.
ແລ້ວແຜ່ເພິ່ນນີ້ກໍພວກທີ່ໄດ້ມາບໍລິຈາກເນາະ ທາງທີ່ເດ ສາມແພັກ ປັດໄຈຢູ່ 20,000 ກີບ. ແລະກໍຕໍ່ມານີ້ກໍມີຄອບຄົວທ້າວບຸນເຕີມເຈົ້າ ສີ່ແພັກ ປັດໄຈ 20,000 ກີບ. ຄອບຄົວປ້າເກດ ຄອບຄົວແມ່ເພັດສະລາ ສອງແພັກ ປັດໄຈຢູ່ 10,000 ກີບ. ຄອບຄົວເປມລາວ ສອງແພັກ ປັດໄຈຢູ່ 10,000 ກີບ. ແລະກໍມີເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາທີ່ໄດ້ມາ
ມັດທຸງກ່ອນເລີຍ. ອ້າວ ມັດກ່ອນເລີຍວະ.
เอาแล้ว
ยังไปหาดีๆ เจ็บงำเหมือนแหละ จีจีอ่ะ จีครึ่งหนึ่ง จะได้ยังในกอง ข้างเท่าไหร่ ลองกองนึงกะ เรียนจบ ไว้ วันแทงเข้า วันเข้า
น้องจะบอก